สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ย่างเข้าศักราชใหม่ในปี 2566 นี้สำหรับคนเกิดปีเถาะนั้น ในตำราจีนมีทั้งกระต่ายที่เป็นปีชงและปีเฮง ปีชงก็คือกระต่ายที่เกิดในปีพ.ศ. 2530 ที่ต้องรอบคอบเรื่องการเงินและสุขภาพ และกระต่ายน้ำที่เกิดในปีพ.ศ. 2506 ซึ่งเป็นปีชงประจำปีของเทพเจ้าไท่ส่วย ท่านอาจมีการย้ายบ้านที่อยู่อาศัย แต่ว่าปีนี้จะมีงานเข้ามาเยอะส่วนกระต่ายที่เป็นปีเฮงก็คือกระต่ายดินที่เกิดในพ.ศ. 2542 เป็นปีที่กระต่ายดินร่ำรวยเงินทอง หากินคล่อง เป็นกระต่ายที่ทำตัวเหมือนกับเสือนอนกินในรอบปีนี้ ด้วยความปรารถนาดีจากทีมงานของเราทุกคน และขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม